สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ สามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า ห้า สี่ เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วย เราก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะเป็น อี พี ที่ สามร้อยสามสิบหก ของน้องแล้วนะคะ วันนี้นะคะน้องก็มีพระเครื่องมาทั้งหมด ห้าสิบ รายการเลยนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ สองร้อย บาททุกรายการเหมือนเดิมเลย ปิดคู่ สามร้อย บาทนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ สามารถแจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะก็ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงนะคะ เรามาเริ่มรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เป็นพระสมเด็จองค์นี้นะคะ รายการที่หนึ่งนะคะด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หนึ่งนะคะสำหรับในช่วงเช้านี้นะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจจะปิดพระยังไงนะคะ โทรมาแล้ว น้องอาจไม่ได้รับสายนะคะ ต้องแจ้งพี่ๆไว้ก่อนเลยนะ คือโทรมาโทรมาได้เลยนะคะ โทรมาได้เลย เดี๋ยวน้องโทรกลับให้นะคะ ตามนาทีที่โทรมาเลย ใครโทรมาก่อนโทรกลับไปก่อนแน่นอนนะคะ พี่ๆนะมีโอกาสได้เลือกก่อนเลยนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่หนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องจะไปทำบุญนะคะพี่นะ อาจจะมีรับสายช้าบ้างไม่ได้รับบ้าง ต้องแจ้งพี่ๆไว้ก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวน้องโทรกลับตามนาทีเลยนะคะ นะ เดี๋ยวน้องโทรกลับตามนาทีที่โทรกลับมาโทรมาหาน้องเลยนะพี่นะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะ เป็นพระสมเด็จมีหน้ามีตามีเส้นเกศานะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สองนะคะเดี๋ยวน้องส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สอง ก็สามารถโทรมาได้เลยนะคะ ปิดด่วนปิดตรงทักไลน์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมกลับมาถึงบ้านน้องจะส่งรูปภาพให้ได้เลยนะคะ พี่นะ ถ้าพี่จะปิดองค์ไหนแจ้งปิดได้เลยนะคะ ขอรูปภาพเพิ่มเติมนะคะ ประมาณสักสิบโมงนะคะ น้องจะส่งรูปภาพให้นะคะ องค์นี้รายการที่สามนะคะ องค์นี้รายการที่สามนะคะ แล้วก็จะรีบถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่มีอะไรเสียงดังโวยวายมากนะคะ น้องจะรับโทรศัพท์ให้เลยนะ องค์นี้รายการที่สามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามเป็นเกศชโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะคะ นี่นะคะ รายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่นะคะ รายการที่สี่นะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่นะคะ มีคราบนะคะ มีคราบชุบรักปิดทองนะคะ แต่หลุดไปหมดแล้วนะ เหลือแต่ขอบๆนะคะ องค์นี้รายการที่สี่นะคะ ต่อไปรายการที่ห้านะคะ รายการที่ห้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ เจ็ดชั้นนะคะ รายการที่ห้าเป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้นนะคะ องค์นี้นะ เกศชโยเจ็ดชั้นนะคะ พระสมเด็จมีหลากหลายพิมพ์นะคะ หลากหลายพิมพ์รู้จักแค่พิมพ์สองพิมพ์เท่านั้นนะคะ ขออนุญาตพูดว่าเป็นพระสมเด็จนะกันนะพี่ๆนะ องค์นี้เป็นรายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกนะคะ รายการที่หกนะคะ พระสมเด็จมีเนื้อมวลสารนะคะ พระสมเด็จมีเนื้อมวลสารนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่หกนะคะ ลองรับดูรับชมได้เลยนะคะ ถ้าชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ พระสมเด็จมีหน้ามีตามีเส้นเกศามีไหมอ๋อมีนิดๆนะคะ อ่าองค์นี้นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ มีเส้นเกศานะคะ เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เจ็ดนะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่แปดนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ เป็นพระสมเด็จเหมือนกันนะคะ นี่เป็นสมเด็จองค์น้อยๆอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วก็มีฐานล่างนะคะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จมีฐานนะคะ รายการที่แปดนะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นพระสมเด็จมีฐานแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปรายการที่เก้านะคะ รายการที่เก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มีเส้นเกศานะคะ วันนี้มีสามองค์เลยนะพี่ วันนี้มีสามองค์เลยนะคะ องค์นี้จะเป็นแบบเนื้อผิวแตกลายงามมีคราบขาวเยอะหน่อยนะ องค์นี้นะคะนี่เป็นรายการที่เก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบนะคะ องค์นี้นะคะเป็นพระเหมือนเกศชโยนะคะ พิมพ์อันนี้จะมีเจ็ดชั้นเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อผิวสีขาวๆนะคะ มีจุดด่างดำๆแบบนี้นะคะ ที่องค์พระนะคะ เหมือนเป็นคราบลักเลยนะพี่ เหมือนเป็นคราบลักเลยนะคะ องค์นี้รายการที่สิบนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ มีคราบลักติดไว้นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ เหรียญหลวงพ่อฤาษีลิงดำปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ ด้านหลังมีท้าวเวสสุวรรณนะคะ ด้านหลังองค์นี้มีท้าวเวสสุวรรณนะคะ พระฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองนะคะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ องค์นี้เป็นเหมือนพระเหรียญกลมนะคะ เป็นพระเหรียญกลมด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ เหรียญหลวงพ่อสุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ หลวงปู่ยืนแบบนี้เลยนะคะ หลวงปู่สุขนะคะ ด้านหลังนะคะ เขียนที่ระลึกในงานสร้างศาลหลักเมืองชัยนาทนะคะ สองห้าสองหนึ่งนะคะ ปีพศ ต่อไปรายการที่สิบสี่นะคะ รายการที่สิบสี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ธนาคารศรีนครนะคะ เขียนด้านหลังไว้แบบนี้นะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ มีตัวยันอักขระนะคะ มีตัวยันอักขระเอกลักษณ์เลยนะคะ สวยๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้านะคะ รายการที่สิบห้าเป็นเหรียญเจริญพรบนนะคะ มีพี่ๆหรือว่าพระอาจารย์ท่านไหนนะคะ สอบถามหนูไว้หนูก็จำไม่ได้นะคะ เนี่ยมีมีเฉยเลยนะ องค์นี้นะคะ เจริญพรบนนะคะ หลวงพ่อคูณนะคะ ปริสุทโธนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธมีต่อเก้าต่อโค้ดจีนนะคะ แล้วก็ต่อโค้ดเป็นเอกลักษณ์ตรงจีวรนะคะ อ่า ด้านหลังเขียนเมตตามหานิยมนะคะ วัดบ้านไร่ปีสองห้าสามหกนครราชสีมานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมไตรมาสหนึ่งแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ นี่ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ พยายามมือนิ่งๆเลยนะพี่นะ นี่นะ ถ้ารูปภาพไม่ชัดเจนนะคะ พี่ๆสามารถแอดไลน์ขอรูปภาพเพิ่มเติมกับน้องได้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะคะ เป็นเหรียญทรงข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมสะพานสูงนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ นี่น้องส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ หลวงปู่เอี่ยม ต่อไปรายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะ เหรียญเจ้าสัวรายการที่สิบแปดนะคะ ด้านหลังเนี่ยเจ้าสัวจะเป็นหลังยันนะคะ ด้านหลังเหรียญเจ้าสัวจะเป็นหลังยันแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นเหรียญ เป็นรูปหล่อนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อเหมือนเนื้อทองเหลืองนะคะ มีคราบเขียวนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ ปาสาธิโกนะคะ กฐินปีห้าสี่นะคะ วัดตะโกนะคะ อยุธยานะคะ ด้านหลังเป็นรูปไก่แบบนี้นะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ หน้าใหญ่สวยๆเลยนะคะ เป็นเหรียญหน้าใหญ่สวยๆแบบนี้เลยนะคะ มีต่อโค้ดนะคะ ต่อไปนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นพระหลวงพ่อกวยนะคะ วัดบ้านแคนะคะ เขียนไว้ว่าวัดบ้านแคนะคะ ยกช่อฟ้าสารสารานะคะ วัดเดิมบางนะคะ เป็นเหรียญยกช่อฟ้าสาราวัดเดิมบางนะคะ นี่โดยยันอักขระยันตุ๊กตาเอกลักษณ์หลวงปู่เลยนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อแก้วเกสาโรนะคะ หนึ่งเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแก้วเกสาโรหนึ่งเก้านะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามนะคะ รายการที่ยี่สิบสามเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่ส่องน้องส่องให้ดูหน้าตาพระกันใกล้ๆเลยนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปนะคะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่มหาศิลานะคะ หน้ายิ้มสวยแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะเป็นหลวงพ่อถนอมนะคะ วัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ ปีหกสอง องค์นี้นะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อถนอมเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าอาวาสนะคะ พี่เจ้าอาวาสวัดโพธิ์ศรีสะอาดนะคะ อันนี้จะเป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้านะคะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็น พระพุทธชินราชนะคะ เป็นพระพุทธชินราชนะคะ องค์นี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ส่องให้ดูให้ชมใกล้ๆกันเลยนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญรูปทรงสี่เหลี่ยมนะคะ เป็นเหรียญรูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ เขียนว่าที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ เขียนว่าที่ระลึกสองสี่เจ็ดแปดนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นพญาเต่าเรือนนะคะ หลวงปู่หลิววัดไร่แตงทองนะคะ รุ่นมหาราบนะคะ ชื่อรุ่นว่ามหาราบนะคะ หลวงปู่หลิวนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบแปดนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด เป็นรูปหล่อนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ น้องค่อยๆส่องให้ดูให้ชมกันเลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ นี่เขาเรียมมาแบบว่าใต้ฐานนะคะ อันนี้จะมองเห็นใต้ฐานนะคะ เดี๋ยวส่องให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ เหรียญทรงหยดน้ำทรงใบโพเลยนะคะ หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นพระอาจารย์ทิมนะคะ อีกด้านหนึ่งเป็นพระอาจารย์ทิมแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ นะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่ สามสิบ นะคะ ที่ระลึกงานผูกพัทธเสมานะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ สามสิบ นะคะ หลวงพ่อกวยนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ มีเส้นเกษา มีฝังตะกรุดหนึ่งดอกนะคะ มีเส้นเกษา มีฝังตะกรุดหนึ่งดอก อันนี้ด้านหลังเป็นยันกลมแบบนี้เลยนะคะ เขียนหลวงปู่โต๊ะประดู่ชิมพีนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง นะคะ รายการที่ สามสิบสอง เป็นเหรียญอุดมทรัพย์พระอาจารย์ต้อมนะคะ เป็นเหรียญอุดมทรัพย์พระอาจารย์ต้อมนะคะ วัดท่าสะแบง จังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ปี สองห้าหกเจ็ด นะคะ ต่อโค้ดว่าแจกนะคะ ต่อโค้ดเป็นขอโค้ดแจกนะคะ องค์นี้นะคะ รุ่นอุดมทรัพย์นะคะ รายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบสามนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทนะคะ รายการที่สามสิบสามนะคะ ช้างสามเสียนนะคะ เหรียญหนึ่งบาทนะคะ รายการที่สามสิบสาม ต่อไปรายการที่สามสิบสี่นะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่ทบนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทบนะคะ หน้าโคตรคมเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เขียนวัดโบสถ์โพทองนะคะ นายม อำเภอเมืองเพชรบูรณ์นะคะ เป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบห้านะคะ รายการที่สามสิบห้านะคะ เป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ หลวงปู่มหาศิลาต่อโค้ดสามรวยเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ องค์นี้นะคะ รุ่นมหาโชควัดโพสีสะอาดนะคะ เป็นรายการที่ เป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกนะคะ รายการที่สามสิบหกนะคะ เป็นพระอาจารย์หานนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์หานบุญเลิศนะคะ องค์นี้นะคะ ด้านหลังเป็นเหมือนพระปิดตานะคะ คณะศิษย์สร้างถวายครูนะคะ ปีสองห้าหกสองนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดอาจจะรู้จักนะคะ พระเขียนว่าอาจารย์หานนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์หานนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ศิษย์มีหลักเหมือนพยัคฆ์มีเขี้ยวนะคะ ศิษย์มีคู่เหมือนงูมีพิษนะคะ ปัจจามิตรนะคะ พินาศสูนะคะ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังมียันตุ๊กตาแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ ปีสองห้าสี่สามนะคะ หลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนะคะ รายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นรายการที่สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ นี่รูปประคำคมชัดเห็นแบบนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการที่สามสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะปีสองห้าหนึ่งหกอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ เป็นเหรียญอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบนะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นหลวง พ่อสุริยันนะคะ หลวงพ่อสุริยันนะคะ รวยตลอดนะคะ ชื่อรุ่นรวยตลอดนะคะ ปีสองห้าหกหกนะคะ ด้านหลังตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ เป็นหลวงพ่อสุริยันนะคะ รวยตลอดรายการที่สี่สิบ นะคะ รายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นปิดตาพังพการนะคะ เป็นเหรียญปิดตาพังพการนะคะ องค์นี้มีรอยจานนะคะ ปิดตาน่าจะเป็นหลวงปู่มหาศิลานะคะ ปิดตาแบบนี้นะคะ เป็นน่าจะเป็นของหลวงปู่มหาศิลานะคะ มีรอยจานคล้ายกันเลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองนะคะ รายการที่สี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นด้านหลังยันนะคะ ด้านหลังเป็นหลังยันนะคะ เป็นเหรียญออกสี เหมือนคล้ายๆเนื้ออัลปาก้านะ องค์นี้นะคะที่ระลึกงานผูกพัทธเสมานะคะ พศสองห้าสองหนึ่งนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสามนะคะ รายการที่สี่สิบสามเป็นพญาเต่าเรือนหลวงปู่หลิวนะคะ วัดไร่แตงทองชื่อรุ่นสุขใจนะคะ ชื่อรุ่นว่าสุขใจนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ ชื่อรุ่นสุขใจวัดไร่แตงทองนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสี่นะคะ รายการที่สี่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญนะคะ ที่ระลึกครบแปดรอบ เหรียญนี้มีรอยจานด้วยนะคะ เหรียญนี้มีรอยจานมาด้วยนะคะ องค์นี้นะคะ ครบแปดรอบหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะ จังหวัดระยอง รายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบห้านะคะ รายการที่สี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญนะคะหนึ่งบาทนะคะ เป็นเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้านะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบห้านะคะ เป็นรายการที่สี่สิบห้านะคะ <coughs> นี่นะคะ สวยๆเลยนะคะ เหรียญหนึ่งบาทนะ ต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบหกนะคะ รายการที่สี่สิบหกเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังองค์นี้เป็นหลังยันหนุมานนะคะ เป็นหลังหนุมานนะคะ ปีสองห้าสองหนึ่งนะคะ หลังหนุมานหลวงพ่อกวยรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ หลวงปู่ทวดรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อทรงเตารีดนะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ รายการที่ สี่สิบแปด เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้นะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ งานเลื่อนสมณศักดิ์นะคะ วัดสำเภาเชย ปี สี่ห้า นะคะ องค์นี้นะคะ เป็นรายการที่ สี่สิบแปด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ศิลารายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ชื่อรุ่นรวยหมื่นล้านสมปรารถนานะคะ หลวงปู่มหาศิลา ปี สองห้าหกสี่ นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ องค์นี้เป็นรายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ ห้าสิบ นะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ องค์นี้รายการที่ ห้าสิบ นะคะ องค์นี้เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ ส่องให้ดูทั้งด้านหน้าด้านหลังเหมือนเดิมเลยนะคะ รายการสุดท้ายแล้วนะคะ รายการที่ ห้าสิบ นะคะ ก็ถ้าพี่ๆชอบใจถูกใจรายการไหนนะคะ แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ